ค่ะน้องกระจังอุ้ยกินอะไรอะลูกไข่ดาวเหรอคะ
อ่ะเตะบอลเตะบอลลูก้
โอ ของเล่นเยอะเลยอะเตะบอลให้คุณแม่ดูหน่อยเตะบอลหน่อยค่ะ
อ่ะเตะบอล อ่ะเตะบอลโชว์เลย
เตะบอลโชว์คุณแม่หน่อย
อ่ะเตะเลยเตะบอลโชว์เลย
ตื่นมาหิวแล้วเหรอลูกต้องกินไข่ดาว
อ่ะเตะบอลโชว์เลยลูกอ่ะยืนขึ้นยืนขึ้น
มาเตะบอลหน่อยลูก มาหมูหูโยนบอลก็เป็นอ่ะ
อ่ะเตะเลยเตะเลย
เตะเลย ปิ้วปิ้วเลยเหรอโอ้โห
อ่ะเตะแฮงเตะแฮง
โอ้โห ไปเตะมาแล้วลูกไปเตะมาแล้ว โอ้โหเล่นบอลก็เป็น ปิ้วปิ้วโอ้โหโยนก็เป็นเหรอลูก <laughs> มันเด้งดึงเลยเหรออย่ามาโยนมาหาแม่เนี่ย บอลอันนี้มันเด้งดึง โอ้โห มีเสียงบอล ปิ้วปิ้ว หนูได้กี่เดือนแล้วเนี่ย หนูได้โอ้โห หนึ่งปีสี่เดือนเลยนะลูกหนูมันเด็กหนึ่งปีสี่เดือนนะนะ นะ โอ้โห อันนี้ก็รถอันนี้ก็สกูตเตอร์แบงค์ซื้อมาให้ไหมลูกโอ้โห ของเล่นเยอะแยะเลยเต็มบ้านหมดเลย อยากได้อะไรคะ เอาเตอร์ลงมาขี่ไหม
เออปฏิทินไปเลย
ไม่เอาลูกอันนั้นนะเอารถด้วยโอ้ โชว์รถหลายคันจังเลยเนี่ย คนคนเดียวจะเล่นไหวได้ไงเนี่ยของถ้าจะเยอะขนาดนี้เนาะ บางทางการเตะบอลหมดเลยเนี่ย เตะบอลทางไหนลูก เอารถแอบๆหน่อยเนาะ โอ้โห เปรี้ยว เตะเลยลูกเตะเลย โอ้โห โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ เอาอีกแล้วโอ้โหเก่งสุดๆค่ะ ไหนวันนี้ทำไมหน้าตาแปลกๆคุณแม่ดูหน่อยตัดผมหน้ามาหรือเปล่าลูก
อืมไม่ได้ตัดมันเด้
เหรอ
ตัดหรือวันพุธ
อ๋อยังไม่ได้ตัดอ่ะ
กระผมมันเบี่ยงใบนะ
อ๋อ
แล้วคนให้จะตัดนะตัดหลอกมือสักหน่อย
ดึงดึงดึงเอาลุกขึ้นเร็วๆลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วๆเร็วๆเร็วๆลุกขึ้น
มันแหย่ตาแล้วนะผมยาว
ไหนกระจังอยู่ไหนใครชื่อกระจัง ยกมือหน่อยค่ะกระจังอยู่ไหน กระจังจะไปไหนคะ ทำอะไรอะลูก ทำอะไรคะ
อืมปิ้วปิ้ว
อือหือ นั่งพักเหนื่อย เหนื่อยแล้วลูก ฮะ กระจังขา กระจังสวัสดี เอฟ ซี หน่อยได้ไหมลูก กระจังสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อย เอา หันหน้ามาเร็วๆ กระจังขา บ้านก็จะรกๆหน่อยเต็มไปด้วยของเล่นกระจัง กระจังสวัสดีค่ะหน่อยลูก
เอาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
จ้าก่อน จ้าก่อน จ้า จ้าหน่อยค่ะ ลืมแล้วนะเนี่ย หนูลืมจ้าแล้วนะเนี่ย
บัตรบายบายปากจูบมาได้ใจ
บ๊ายบายหน่อยถ้างั้นให้บ๊ายบายหน่อยได้ไหม
บายบายปากจูบด้วย
บ๊ายบายฝากจูบหน่อยบ๊ายบาย อ้าวจะมาจ้าอะไรตอนนี้เนี่ย <laughs> สับสนหรือเปล่าเนี่ย เอาเอาเดินถอยหลังอีกเอาเอา งงงวยในชีวิตเหลือเกิน
เพื่อนเอ็ดเพื่อนเอ็ดย้ำตัวย้ำ
บ๊ายบายเดี๋ยวลูก กระจังขาบ๊ายบาย
บายบาย
เอฟ ซี หน่อย กระจัง
บายบายหน่อยลูกไปบายบายหน่อยไปบายบายทางแม่ติ๋วด้วยไปเร็ว บายบาย
สงสัยยังไม่อยากบ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เออเออทำอย่างนั้นเหรอลูก